สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Pick A Card หัวข้อวันนี้ก็คือเซนส์ลางสังหรณ์นะคะ พยายามจะสื่อหรือบอกอะไรกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ชอบตัวเลือกไหนเลือกได้เลย ตัวเลือกที่1นะคะ เป็น ต้นไม้ ตัวเลือกที่2เป็นกระเป๋า และตัวเลือกที่3เป็นเรือนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกองที่1กันเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่1ต้นไม้นะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องในคลิปนี้ด้วยนะคะ ใครอยากดูส่วนตัวสามารถทักมาได้ที่ v.star999 นะคะ จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่าเป็นดวงของคุณโดยตรง จะแม่นยำกว่าถามได้ทุกเรื่องนะคะ บางเรื่องไม่กล้าเปิดใจคุยกับใคร สามารถมาดูมาเปิดใจมาปรึกษากันที่นี่ได้นะคะ จะได้ช่วยแก้ไขหาทางออกให้กับคุณนั่นเอง โอเค พลังงานไพ่ของคุณนะเซนบอกว่าให้เชื่อนะคะว่าคุณจะจัดการกับปัญหาได้ คุณจะแก้ไขปัญหาต่างๆได้ คุณจะพบเจอกับความสุข นะคะ อันนี้เด่นมากเลย เหมือนคุณจะเจอกับทางออก คุณจะไปต่อนะคะ มันจะเหมือนกับมีทางออก มีแสงสว่างรอคุณอยู่ที่ วันข้างหน้าที่ปลายทาง ได้หมดเลยนะ แต่เท่าที่แอนดูนะคะ กองที่1เนี่ย เหมือนกับ อะไรก็ตามที่มันไม่ชัดเจนที่ยังไม่ชัวร์ คุณอาจจะไม่รู้ว่าชีวิตคุณจะต้อง โฟกัสที่เรื่องไหนก่อน จะต้องทำอะไรก่อน จะต้องจัดการกับอะไรก่อนเนี่ย ไพ่ออกมาบอกว่าไม่เป็นไร เพราะเดี๋ยวถึงเวลาเนี่ย คุณจะอาจจะจังหวะแต่จังหวะเวลาที่เราจะตื่นรู้หรือรู้นะคะ หรือแก้ไขปัญหาได้ หรือจะพบเจอกับทางออกเนี่ย จะไม่เหมือนกันเนาะ ไม่เร็วก็ช้านะคะ จะอยู่แบบแล้วแต่บางคนเนาะ บางคนอาจจะช้าหน่อย บางคนอาจจะเร็วนะคะ แต่บอกไว้เลยว่าคุณจะพบเจอกับแสงสว่าง คุณจะเจอกับทางออก คุณจะได้ move on คุณจะได้เดินหน้า มันเหมือนกับเป็นช่วงที่แบบคุณกำลังจะเหมือนดวงจะเปิดให้คุณได้เดินหน้าได้พัฒนาไปข้างหน้านั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณเจอปัญหาอะไรในชีวิตเนี่ย คุณจะแก้ไข คุณจะจัดการกับมันได้นะคะ แล้วอะไรบางอย่างที่คุณอยากทำเนี่ยจะมีโอกาสมาให้คุณได้ทำเหมือนกันนะ เป็นการทำในรูปแบบที่จะเป็นเรื่องงานก็ได้ จะเป็นเรื่องของแบบความชอบส่วนตัวก็ได้ ได้หมดเลยนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าตอนนี้อะไรที่มันไม่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวคุณจะเห็นความชัดเจนเอง เดี๋ยวคุณจะได้รับคำตอบเอง เดี๋ยวคุณจะได้รู้กับคำตอบ ตรงนั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอดทนรอนะคะ แล้วคุณได้ไพ่เดย์ด้วยจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ บางคนก็อาจจะได้โยกย้ายที่อยู่อาศัยก็ได้นะ อาจจะได้ย้ายมีเรื่องของการโยกย้ายการเดินทางนะคะ เดินทางในที่นี้ก็อาจจะแบบว่าต้องเดินทางไปอยู่อีกจุดหนึ่ง อีกที่หนึ่งอาจจะไม่ได้ไกลมาก อาจจะใกล้ๆก็ได้นะคะ นะ อยากจะอยู่จังหวัดเดิมแต่ย้ายไปคนละที่นะคะ หรือ ทำงานบริษัทเดิมแต่ย้ายไปอีกสาขาหนึ่งนะคะ หรือจะเปลี่ยนย้ายบริษัทก็ได้ นะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กัน คุณได้ไพ่เรื่องสุขภาพ ใครที่กังวลเรื่องสุขภาพเรื่องร่างกายนะคะ เดี๋ยวมันจะดีขึ้น เดี๋ยวมันจะ มีการฟื้นฟู เพราะว่าแอนเห็นว่าของคุณเนี่ยจะเจอกับแสงสว่างก็จะเจอกับทางออกอะไรที่มันไม่ชัดเจน เดี๋ยวคุณจะเห็นความชัดเจน เดี๋ยวคุณจะได้คำตอบ เดี๋ยวคุณจะรู้ว่าคุณจะต้องทำยังไงนะคะ แล้วก็ หลังจากเนี้ยเดี๋ยวคุณจะเริ่มพบเจอกับความสุขนะคะ ความสุข ความที่แบบว่าสมมติถ้าคุณจะต้องย้ายที่อยู่อีกเนี่ย รอบนี้คุณจะได้อยู่แบบนานมากเลย อาจจะเป็นที่สุดท้ายของคุณก็ได้นะคะ สมมติถ้าย้ายงานเนี่ยก็อาจจะแบบไปทำงานที่นี่ แล้วก็เหมือนกับจะได้อยู่ที่เนี่ยระยะยาวเลย ไม่ต้องย้ายอีกนะคะ เพราะจริงๆต้นไม้มันคือความมั่นคงนะคะ คุณอาจจะได้เจอกับอะไรที่มันแบบเป็นสิ่งที่ใช่ เจอกับ life purpose ของคุณ เจอกับ อะไรที่มันเป็นของคุณนะคะ ก็ได้ แล้วใครที่มีเรื่องสุขภาพก็กังวลนะคะ ก็พยายามมาดูแลตัวเองไปก่อนเนาะ อดทนไปก่อน แล้วก็นี่คุณได้ไพ่แบบ be gentle with yourself นะคะ คือดูแลตัวเอง รักษาสุขภาพ อ่อนโยนกับตัวเองนะคะ ค่อยๆดูแลอย่ารีบนะ แล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้น เดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม อย่าเร่งรีบนะคะ ไพ่บอกว่าให้เวลากับตัวเอง ค่อยๆ recovery นะคะ ค่อยๆ heal นะคะ ค่อยๆจัดการตัวเอง ค่อยๆเดินต่อไป ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องพยายามที่จะแก้ไขปัญหาให้มันได้ ไม่ต้องพยายามที่จะหาคำตอบเลยนะคะ ช่วง winter จะเป็นช่วงปลายปีต้นปีนะ ก็พฤศจิกธันวามกรากุมภา4เดือนนี้นะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะคะ คุณอาจจะได้เจอที่ใหม่ที่แบบตอบโจทย์กับคุณทำให้นึกถึงว่าคุณอาจจะได้ไปอยู่ในสถานที่สภาพแวดล้อมที่ เป็นสภาพแวดล้อมที่ดี คนที่ดี คุณอาจจะได้เจอเพื่อนกัลยาณมิตรที่ดีก็ได้นะคะ so family อะไรพวกเนี้ยได้หมดเลยนะคะ หรืออาจจะเจองานที่มันมีแบบ มันน่าอยู่อะลักษณะมันคือแบบน่าอยู่สบายใจนะคะ สงบร่มเย็นนะคะ อยู่แล้วดีอยู่แล้วมีความสุขทุกคนเข้าใจนะคะ มันรู้สึกเป็นอะไรที่ใช่สำหรับคุณนะคำว่าใช่สำหรับคุณดีเด่นมากนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณกำลังจะ walk นะคะ หรือเดินไปข้างหน้า เหมือนคุณกำลังจะเดินเข้าไปแสงสว่างหรือไปสู่จุดที่จะมีความสุขจะทำให้ตัวคุณมีความสุข แต่ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมีอะไรแน่นอนเกิดขึ้นนะคะ แต่ให้รู้ไว้เลยว่าปลายทางเนี่ยคุณจะ enjoy คุณจะชอบแน่นอน ให้มองภาพใหญ่นะคะ มองภาพใหญ่มองภาพกว้าง แล้วก็ ให้ระวังคำพูดช่วงนี้จะพูดอะไรนะคะ ต้องคิดก่อนพูดให้ดีๆนะคะ พูดเราจะทำร้ายจิตใจคนอื่น หรือเราอาจจะพูดสิ่งไม่ดีให้กับตัวเอง แล้วเราก็จะดึงดูดสถานการณ์นั้นๆมาด้วย เพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องของคำพูดนะคะ แล้วก็ให้มองภาพกว้างภาพใหญ่ อย่ามองแค่ช่วงนี้ อาจจะมองสักอีกสัก 3 4 5 ปีข้างหน้าก็ได้ว่า เอ้ย มองว่าเราเนี่ยมีงานที่มั่นคง มีที่อยู่อาศัยแล้ว แล้วเรามีความสุขกับการใช้ชีวิตในรูปแบบของเรามากๆเลยนะคะ มองแบบนั้นก็ได้ มองให้กว้าง มองให้ไกล อย่าไป ยึดติดอะไรนะคะ มันก็จะช่วยทำให้คุณเนี่ยดึงดูด ภายในเวลา 2-3 ปีเนี่ยคุณอาจจะดึงดูด ความมั่นคงนะคะ มีบ้าน มีรถ มีในสิ่งที่คุณต้องการได้เหมือนกันนะ มันจะมีเหตุการณ์ทำให้คุณไปเจอกับโอกาสแต่ละอย่างนะคะ เพื่อที่จะให้คุณเนี่ยได้ไปคว้าสิ่งต่างๆเหล่านั้นที่คุณต้องการมานะคะ โอเคนะ คุณไม่ต้องห่วงนะ หลายๆคนแอนมองว่าถ้าใครตกงานหรือแบบว่าไม่มีที่อยู่อาศัยคุณไม่ต้องกังวล เดี๋ยวมันจะมี ทิศทางให้คุณได้ไปอะค่ะ ไปจนกว่าจะเจอสิ่งที่ สร้างความมั่นคงให้กับคุณนะคะ บอกเลยว่าไม่ต้องกังวล ไม่ต้องคิดมากเนาะ สำหรับใครที่เลือกกล่องที่1นะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปต่อกล่องที่2เลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกตัวเลือกที่2นะคะ กระเป๋าฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องในคลิปนี้ด้วยนะคะ ใครอยากจะดูส่วนตัวสามารถทักมาได้ที่ v.star999 นะคะ จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่า และเป็นดวงคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่าทำได้ทุกเรื่องบางเรื่องไม่กล้าเปิดใจกับใครนะคะ ก็สามารถมาปรึกษามาเปิดใจมาคุยมาดูกับที่นี่ได้จะได้ช่วยแก้ไขหาทางออกให้กับคุณนั่นเองนะคะ ส่วนเซนส์ลางสังหรณ์พยายามจะบอกว่าให้คุณเนี่ย อดทนนะเข้มแข็ง อย่าเพิ่งท้อนะคะ ในเรื่องของการงานนะ จะเด่นในเรื่องของการงานหรือสิ่งที่คุณตั้งใจทำมากๆ เป็นพวกแนวลักษณะผลงานชิ้นงานนะคะ หรือความฝันของคุณเนี่ย คุณมีความฝันอยากจะทำอะไร อยากจะเป็นอะไร อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งคิดว่ามันยาก อย่าเพิ่งแบบมองว่าคุณจะไม่มีโอกาสด้านนั้นหรือตรงนั้นนะ หมอไพ่บอกว่าไม่ว่างานที่คุณต้องการหรือความฝันของคุณ คุณใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นอะไร อยากจะทำอะไรนะคะ งานอิสระ งานที่ดูเหมือนกับว่ามันไม่น่าจะเลี้ยงชีพได้นะคะ แต่คุณรู้สึกมี passion ต่องานนั้นมากหรือสิ่งนั้นมากเนี่ย คุณสามารถทำมันได้นะคะ <coughs> ทำมันได้แล้วจะได้ดีด้วยเพราะคุณได้ไพ่เดอะซัน บอกไว้เลยว่าความก้าวหน้าความเจริญรุ่งเรืองในการงานหน้าที่การงานเนี่ยกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะเซนลางสังหรณ์บอกว่างานเงินคุณจะดีขึ้นไม่ต้องห่วงเรื่องไลฟ์สไตล์เรื่องชีวิตความเป็นอยู่เพราะคุณจะมีเงินเก็บคุณจะมีเงินเขาเรียกอะไรคุณจะมีเงินกินคุณจะมีเงินใช้คุณจะมีเงินเก็บแน่นอนถ้าใครที่อยากจะเก็บเงินนะคะเดี๋ยวมันจะมีจังหวะเวลาที่คุณจะมีโอกาสให้ <coughs> มันจะมีโอกาสให้คุณได้เก็บอะค่ะ จากที่บางคนเนี่ยอาจจะเก็บเงินไม่ค่อยได้ไม่ค่อยอยู่นะคะก็รอบนี้จะมีเหตุการณ์ให้คุณได้เก็บอยู่ส่วนใครที่อยากจะออกมาทำงานอิสระอยากจะทำอะไรตามที่เราเคยคิดไว้นะคะอยากจะ ทำอะไรเป็นของตัวเองอยากจะมีอะไรที่เป็นของตัวเองมีกิจการมีอะไรก็ตามเนาะเป็นของตัวเองหรือทำอะไรสิ่งที่เรารักอะค่ะได้ทั้งสองแบบนะ ไพ่ก็ออกมาว่าโอเคคุณจะได้ทำมันนะคะคุณจะได้ ไปสัมผัสตรงนั้นนะคะแล้วก็คุณตัวเลือกคุณเป็นกระเป๋าเหมือนกระเป๋าเดินทางนะคะก็คือสำหรับใครหลายๆคนอยากจะแบบว่าไปเที่ยวไปพักผ่อน ไป vacation ไปออกเดินทางเล่นเคยคิดอยากไปประเทศนี้ประเทศนั้นอยากเดินทางนะคะแต่ไม่มีเงิน ให้บอกให้เริ่มเก็บเงินแล้วเดี๋ยวมันจะมีโอกาสทำให้คุณเก็บเงินได้มากขึ้นมากขึ้นนะคะเดี๋ยวมันจะมีแบบช่องทางต่างๆเข้ามา support นะคะเรื่องการเงินของคุณแล้วพอเมื่อไหร่แต่คุณจะต้องเริ่มเก็บก่อนนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณจะมีมากพอที่จะไปทำในสิ่งที่คุณรักนะคะที่คุณชอบไม่ว่าจะเป็นการเที่ยว การงานหรืออะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะ อย่าทำให้ตัวเองสับสนอย่าเดาตัวเองนะคะ ไอสิ่งที่คุณกังวลหรือคำตอบในเรื่องอะไรก็ตามช่วงนี้พยายามปล่อยไปก่อนอย่าเพิ่งไปคิดนะเพราะว่า ยังไม่ต้องคาดหวังหรือคาดเดาอะไรทั้งสิ้นเดี๋ยวโชคชะตาเดี๋ยวดวงคุณอาจจะพาคุณเนี่ยไปเจอกับคำตอบเองจะทำให้คุณเห็นเองว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะคะคือให้มองช่วงนี้อยากจะให้มองตัวเองว่าเราเป็นคนที่มีความสามารถเราเป็นคนที่เก่งเราเป็นคนที่มีพลังนะคะเราเป็นคนที่คิดอะไรก็จะเป็นไปตามนั้นจริงๆไอ้มองว่ากองสองคิดอะไรก็เป็นไปตามนั้นเพราะฉะนั้นต้องระวังความคิดด้วยนะแล้วก็อย่าเพิ่งท้อหลักๆเลยคืออย่าเพิ่งท้อแท้นะสิ่งที่คุณทำมาอาจจะยังไม่เห็นผลอาจจะยังไม่แบบ เกิดความสำเร็จก็อยากให้ทนไปอีกหน่อยนะคะทำไปอีกต่อนะคะเดี๋ยวคุณจะเจอกับ การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแต่สำหรับบางคนที่ทำงานกิจเป็นแนวบริษัทหรือ เป็นลูกจ้างเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเรารู้สึกว่าอยากจะออกมาทำอะไรที่เป็นอิสระหรือเป็นของตัวเองอันนี้คุณสามารถทำได้นะคะอย่าลังเลอย่าสับสนนะคะถ้าคุณอยากทำนะคะแล้วคุณรู้สึกว่าฉันพร้อมมากนะคะคุณก็ให้มั่นใจในตัวเองแล้วออกมาได้นะคะออกมาทำได้เหมือนกัน แต่ถ้าใครที่ทำแล้วแล้วยังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงก็อย่าเพิ่งท้อนะ คุณจะกลับมามีไฟในตัวคุณจะกลับมามี passion แล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณอยากจะทำในสิ่งที่คุณรักนะคะคือถ้ายังไงก็ตามกองที่2เดี๋ยวจะเด่นเป็นเรื่องการงานคุณจะตามหาสิ่งที่มันทำแล้วมัน work สำหรับคุณนะคุณจะตามหางานคุณเจอนะคะคุณจะได้ทำในสิ่งที่มันตอบโจทย์กับคุณทำแล้วมีความสุขทำแล้วมีรายได้รายรับที่ดีด้วยนะคะทำแล้วเลี้ยงชีพได้นะคะทำแล้วมีเงินเก็บด้วยนะถือว่าดี ให้ทำตามความฝันของคุณนะคะที่มีความฝันแบบเราเรียนอยู่เพิ่งจะเรียนจบหรือแบบไม่ว่าเราจะทำงานอยู่มานานเราก็ตาม 10-20 ปีแต่อยู่ๆมาอยากมีความฝันว่าฉันอยากทำอันนี้อยากทำอันนั้นอยากจะมีร้านเล็กๆเป็นของตัวเองอยากจะออกไปเปิด บูธเล็กๆอยากจะทำอะไรก็ตามนะคะไพ่บอกว่าทำได้เลยเห็นไหมอย่าสงสัยนะคะอย่าเดาอย่าคิด อย่าถ้ามันเป็นความรู้สึกที่อยากทำลองทำดูลองเปิดใจดูนะคะขอแค่คุณพร้อมและกล้าที่จะทำมันอะไรก็เกิดขึ้นได้อะไรก็เปลี่ยนแปลงขึ้นได้นะว่าคุณได้ไพ่เดอะซันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ คุณควรจะเริ่ม take action เริ่มวางแผนคิดวางแผน take action ลงมือทำนะคะแล้วคุณจะดึงดูดกับความสำเร็จความก้าวหน้ามาให้ตัวคุณเองได้นะตอนนี้คุณเห็นแล้วว่าคุณจะต้องทำอะไรนะคะถึงเวลาที่คุณอาจจะต้องลงมือทำนะเพราะไพ่ เริ่มออกมาหลังๆเนี่ยแบบว่าให้คุณนะคะ คุณแบบมั่นใจในตัวเองอะเราทำซะหยุดคิดได้แล้วหยุดกังวลได้แล้วหยุดเรื่องของความสงสัยได้แล้วอะถึงเวลาที่คุณจะต้องลุยต้องทำบางทีเราทำเราจะเห็นผลลัพธ์ที่ดีก็ได้นะ เราไม่รู้หรอกอะไรมันจะมาเซอร์ไพรส์เรานะคะส่วนไพ่ใบสุดท้ายของคุณก็คือ คุณอย่ากลัวนะคะต้องกล้าอย่าไปกลัวว่า สมัยนี้มันแย่เศรษฐกิจใช่ค่ะแต่คุณจะไปมองว่าคุณจะแย่ไม่ได้นะคะอย่าไปกลัวว่าเราจะเป็นหนึ่งในนั้นให้คิดว่าเราจะเจอกับความสำเร็จเพราะไพ่คุณเปิดมาคุณได้เดอะซันนะคะไม่ว่าตอนนี้ถ้าคุณทำในสิ่งที่คุณรักทำตามความฝันของคุณมันจะมีโอกาสพาคุณเนี่ยไปเจอกับความสำเร็จบางทีโอกาสก็ไม่ได้มาง่ายๆนะโอกาสก็จะมาแบบมาเปิดแค่ช่องทางให้เราแต่เราก็ต้องเดินไปเราก็ต้องทำอยู่ดีนะคะแต่สุดท้ายคือถ้าคุณทำยังไงมันก็เกิดความสำเร็จมันก็เกิดความมั่นคงนะคะคือเหมือนกับว่าโชคชะตาดวงของคุณเนี่ยเซนคุณน่ะลางสังหรณ์คุณบอกว่าอยากให้คุณลองลุยดูสักตั้งลองทำตามใจตัวเองดูสักครั้งหนึ่งนะคะทำในสิ่งที่คุณชอบที่คุณรักดูนะอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะคะถึงคนอื่นที่เคยทำมาไม่เกิดความสำเร็จไม่เจอกับความสำเร็จแต่คุณไม่ใช่เขานะคะเพราะฉะนั้นจงมั่นใจในตัวเองแล้วก็ทำตามสิ่งที่คุณอยากทำดีกว่า แล้วขอแค่อย่างเดียวอย่าไปกลัวและให้กล้าที่จะลองเปิดใจดูนะคะลองทำเพื่อตัวเองดูลองตามใจตัวเองสักครั้งหนึ่งนะคะไม่ว่าความฝันของคุณมันจะอยู่ไกลแค่ไหนอาจจะอยู่ถึงต่างประเทศนะคะ เดี๋ยวมันก็จะมีอะไรเข้ามาให้กับคุณทำให้คุณได้ไปอยู่จุดนั้นแน่นอนนะประมาณนี้นะสำหรับใครที่เลือกกองที่2นะคะก็เป็นกำลังใจให้ค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกองที่3กันเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่3นะคะ รูปเรือนะ ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากจะดูส่วนตัวทักมาได้ที่ v.star999 นะคะ จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่า เป็นดวงของคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่านะคะ ถามได้ทุกเรื่อง บางเรื่องไม่กล้าเปิดใจกับใคร ไม่กล้าคุยกับใคร เป็นเรื่องที่เซนซิทีฟ ไม่มีใครเข้าใจก็มาดูที่นี่ได้ จะได้ช่วยแก้ไขหาทางออกนะคะ ทุกเรื่องมันมีทางออกนะคะ ขึ้นอยู่แค่ว่าคุณเจอคนที่เขาเข้าใจคุณหรือเปล่านะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าไพ่ของคุณเนี่ยออกมาเซนทางสังหรณ์บอกไง เดี๋ยวนะทำไมคุณได้ไพ่ The Lover 2อัน เดี๋ยวนะทำไมมีไพ่ The Lover 2อันเนี่ยแอนก็ว่า เอ๊ะ นี่มันไพ่ใบเดียวกันดีว่า เดี๋ยวนะ แสดงว่าสำรับนี้เขาใส่ไพ่ The Lover 2อันลืมเอาออกแน่เลย แล้วคุณได้ไพ่เรือ ทำให้นึกถึงว่าคุณ ถ้าคุณดิวกับคนทางไกลคนต่างชาติเนี่ยเขากำลังจะเดินทางมาในทิศคุณเนี่ย เห็นไหม อยู่บนเรือละ เดินทางมาแล้ว แต่อาจจะเพิ่งออกมาหรือเปล่า หรือออกมาได้ครึ่งทาง หรืออาจจะใกล้ถึงก็ได้นะ แต่แอนอึ้งตรงที่ว่า เอ๊ะ ทำไมมันเป็นไพ่ The Lover 2อันเนี่ย แล้วมันคือเห็นไหม เปิดปิดด้วยนะคะ เปิดมาก่อน ปิด เปิด เปิดปิดเลยอ่ะ แต่ว่าตอนแรกที่แอนอยากจะบอกคือเซนลางสังหรณ์จะพยายามบอกกับคุณนะ กองที่3ว่าคุณเนี่ยจะได้เจอกับความรักนะคะ คุณเนี่ย จะได้พบเจอกับความรักที่มันเป็นความรักแบบ true love รักแท้ รักที่ดี ใครจะดีลกับ twin flame ใครจะดีลกับ soulmate ใครจะดีลกับอะไรก็ตามนะคะ บอกไว้เลยตอนแรกแอนเห็นไพ่นี้เป็นเหมือนแบบไอเนี้ย Fairy Guide Master กำลังจะนำทางอ่ะ เหมือนคิวปิดจะนำทางให้คุณเห็นไหม มีเทียนสว่างสว่างนิดหนึ่งด้วย ให้คุณได้มาเจอกับ ความรักแล้วอะเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ The Star ก็ขึ้นของคุณเป็น energy ที่สวยสดงดงามและออกแนวปาฏิหาริย์ Miracle Magic เวทมนต์ทั้งนั้นเลยนะ บอกเลยว่าทำให้นึกถึงซินเดอเรลล่าว่านางตัวคนเดียวไม่สามารถมีเหตุการณ์ให้ไปงานได้เพราะอุปสรรคมันเยอะ มันอุปสรรคในชีวิตเราก็คืออาจจะแบบไม่มีโอกาสได้เจอง่ายๆ หรืออาจจะยังไม่ได้ไปอยู่จุดที่เขาอยู่อะไรเงี้ย ก็จะไม่เจอกันจะพลัดพรากกันนะคะ แต่สุดท้ายเป็นเพราะปาฏิหาริย์เข้ามาทำให้เขาเนี่ยได้ไปนะ พอไปก็ไปเจอความรักเนี่ยของคุณก็เหมือนกันความรักจะเดินทางมา หาคุณนะคะ ตามละความรักจะตามหาคุณเจอนะคะ หรือถ้าใครที่มีใครที่อยู่ในใจอยู่ในความคิดต้องบอกเลย อันนี้ดีมากนะคะ บอกเลยว่าเซนส์คุณไม่ได้คิดไปเองนะ คุณเซนส์คุณแม่นยำนะ คุณเป็นคนที่มีเซนส์แต่คุณต้องเชื่อใจคุณมากกว่าเชื่อความคิด เพราะความคิดคุณจะสับสนนะคะ เดี๋ยวคิดไปคิดมาคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นนะคะ เพราะฉะนั้นเชื่อใจเราถ้าเรารู้สึกดีกับคนคนนี้ก็เป็นคนคนนี้ เพราะว่าคุณได้ไพ่ The Lover ถึง2ใบ ยังไงก็ confirm ว่าใครที่มีใครอยู่ในใจ ใครที่ดีลกับ Twin Flame เขาก็คือคู่ของคุณ เขาก็คือคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณแล้วมอบความรักดีๆให้กับคุณ แล้วก็ช่วงนี้เซนบอกว่าให้ดูแลสุขภาพ ดูแลตัวเองนะ เสริมสวย บำรุงนะคะ มันเหมือนเป็นการแบบ ใส่ใจดูแลตัวเองมาก บางคนอาจจะลดน้ำหนัก บางคนอาจจะแบบว่า นอนพักผ่อนให้เพียงพอ บางคนก็อาจจะแบบมาบำรุงผิวพรรณให้สวยนะคะ หาอะไรแบบบำรุงตัวเองไปนะคะ แล้วสุดท้ายเนี่ยบอกเลยว่า โชคชะตาเหมือนจะเปิดทางให้คุณได้เจอกับความรักนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางกำลังจะนำพาความรักเข้ามาในชีวิตคุณกำลังจะนำทางคู่ของคุณให้มาเจอกับคุณนะคะ เพราะว่าจริงๆงานก็แบบว่า Amazing ตรงไพ่ตัวเลือกมากเลยว่ามันเป็นแบบ เขาเรียกอะไรนะ เป็นเหมือนกับมันออกเดินทางความรู้สึกว่ามันกำลังเดินทางมาอยู่มันเกิดขึ้นแล้วนะ แต่แค่ยังมาไม่ถึงอะไรประมาณนี้ค่ะ Patient ใจเย็นโอเค อดทนนะคะ ทุกอย่างมันมีเนี่ย divine order ก็คือมันมีลำดับการจัดเรียงอยู่ว่าจะต้องเกิดอะไรขึ้นก่อนในชีวิตเรา แล้วความรักจะเข้ามาช่วงไหน คือมันจะต้องเป็นไปตาม order ค่ะ มันจะแซงคิวไม่ได้ถ้าเรียกนะ ถ้าให้มองนะ แต่เห็นไหม everything happen นะคะทำให้นึกถึงแบบ in order นะคะ จะเข้าใจอยู่ แต่ว่าพอเราแยกมาเป็นคำเนี่ย คือทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้นะคะ นี่ให้ศรัทธาให้เชื่อต่อไป อย่าหมดหวัง อย่าหมดความเชื่อนะ เห็นไหมไพ่คุณก็ถือว่าออกมาชัดเจนว่าอย่าหมดหวัง อย่าหมดศรัทธา อย่าคิดว่าเราคิดไปเองนะคะ ให้เชื่อว่าความรักที่ดีกำลังจะเกิดขึ้น เราจะได้พบเจอกับความรักที่ดีนะคะ แล้วสุดท้ายมันก็จะเป็นอย่างนั้น ไพ่นี้ออกมาบอกว่าช่วงนี้เซนส์เรานะคะ จะแรงจะแม่นยำอาจจะเห็นเลขบ่อยๆอะไรเงี้ยเพื่อที่จะมา confirm ให้เราเนี่ย เชื่อนะคะ ว่าเราจะได้เจอความรักที่ดี เรามีคู่เราอยู่นะคะ แล้วอะไรก็เกิดขึ้นได้ ไม่ว่ามันจะดูว่าเป็นไปไม่ได้เลยในความเป็นจริงอะมันดูว่ามันไม่ควรจะเกิดขึ้น มันคือเรื่องราวของ fairy tale มันไม่น่าจะเป็นไปได้อะไรเงี้ย คุณอย่าไปคิดอย่างนั้นนะคะ คุณลองเชื่อให้หมดใจ แล้วก็อย่าไปคาดหวังคาดเดาอะไรนะคะ การที่คุณอย่างที่บอกว่าเห็นเลขเห็นอะไรคือมา confirm ว่ามันใช่ มันจริงนะ แต่ว่าอย่าหมดศรัทธา อย่าเพิ่งหมดเชื่อนะ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณหมดความเชื่อมันก็เหมือนเทียนที่ดับ มันก็จะไม่ส่องแสงสว่าง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีความเชื่อ แสงสว่างนั้นก็จะนำพาคุณและเขามาเจอกันนะคะ ประมาณนี้ บอกไว้เลยว่าเมื่อกี้จะพูดอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ลืมไปแล้ว เหมือนกับให้คุณแบบว่าเชื่อ sense ตัวเอง แล้วก็อย่าเพิ่งหมดหวังหมดศรัทธา สุดท้ายคุณจะได้เจอกับความรักที่ดี ช่วงนี้เป็นช่วงความโชคดีนะคะ ดวงคุณกำลังจะเปิดทางจริงๆแหละนะ เหมือนกับดวงคุณจะโชคดีนะคะ คุณจะมีโชคลาภ คุณจะมีแบบว่าบางคนอาจจะมีโชคลาภลาภลอยก็ได้ แต่คิดว่าน่าจะเป็นดวงของความรักจะได้เจอคู่แท้ จะได้เจอความรักที่ดีนะคะ แต่ว่าแอนตกใจกับไพ่ The Lover 2ใบอยู่ดีนะ พอเจเห็นไพ่เนี้ยแบบ คือคุณน่ะเห็นเขา คุณอาจจะแบบส่งสารถึงเขา คุณอาจจะสัมผัสถึงพลังงานเขาได้ เขาเองก็เหมือนกันนะคะ จะสื่อสารถึงคุณได้เหมือนกัน เหมือนคุณทั้งคู่รับพลังงานของกันและกันถึงคุณและเขายังไม่ได้เจอกันก็ตามนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนมันเป็นเรื่องของ spiritual จิตวิญญาณนะ แล้วก็เนี่ยเห็นไหมไพ่ใบสุดท้ายจบมาดีนะ เปิดใจให้กับอะไรก็ได้ค่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะไพ่นี้บอกว่า infinite นะคะ ก็คือมันเกิดขึ้นได้ทุกอย่างมันเป็นไปได้ทั้งรูปแบบ แต่มันจะเกิดขึ้นในรูปแบบที่เราคิดไม่ถึงคุณได้เลข 4959 เลยนะ มีความแบบ นะ แตกต่างกันไม่เยอะนะคะ แต่บอกไว้เลยนะว่า คุณอาจจะเจอกับความรักที่แตกต่างจากคุณ เป็นชาวต่างชาติต่างศาสนาอะไรก็ตามนะคะ ใช้ชีวิตไม่เหมือนกัน ไลฟ์สไตล์ไม่เหมือนกัน แต่สุดท้ายเนี่ย มันจะเป็นแบบอะไรที่เข้ากันได้ดีที่สุดค่ะ เพราะความแตกต่างมันจะมีความ unique ของมันที่ทำให้ทุกอย่างเนี่ยลงล็อกลงรอยได้นะคะ อยากให้เปิดใจเปิดความคิดเชื่อให้มากนะคะ ช่วงนี้แล้วก็ใจเย็นอย่าเร่งรีบสถานการณ์อะไรก็เกิดขึ้นได้เมื่อถึงเวลานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นความรักมาแน่นอนนะไพ่ The Lover ออกมาให้ถึง2ใบขนาดนี้นะคะ ไม่มีความบังเอิญอยู่บนโลกนะคะ ทุกอย่างมันถูกจัดสรรกำหนดเพราะมันเขียนไว้อยู่ว่า Divine Order แค่ว่ามันจะถูกจัดไว้ให้คุณช้ากว่าคนอื่นแค่นั้นเองนะคะ <laughs> ประมาณนี้นะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ กับใครที่เลือกกองที่3นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ